Ground. โอ้โห very good พอดดีแล้ว very good. Again, do it again.
อ่ะข้าวหอมมาสอนน้องพอดใหม่
จะหนูทำเอง
ทำเอง
ถีบพื้นแรงๆ Kick the ground.
เดี๋ยวเจหอมจะสอน
เอ้ Again, again, again. Your right foot to kick the ground.
ทำเจหอมทำให้ดูอะลูก
Your right foot kick the ground. Your left foot kick the pedal. เท้าขวาถีบพื้น เท้าซ้ายถีบอะไรวะถีบบันได ถีบบันไดรถ Cross right foot move backward move a little bit and kick the ground. Move the pedal. Left foot kick the pedal. Are you ready? One, two, three, kick.
เออเร็ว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 
Okay, very good. Do it again. Again, again.
เพราะว่าข้างใจมันมีหนวด
ขี่เป็นแต่ว่าเริ่มต้นไม่เป็นอ่ะนะ very good.
เฮ้ยไปเร็ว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 ปั่นเร็ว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 
เฮ้
โดเด้
<laughs> จะได้ละจะได้ละ
โด
Kick harder. Right foot.
บายบาย ชอบบ
One foot kick the ground, another foot kick the pedal harder. Okay. เท้าหนึ่งถีบพื้น เท้าหนึ่งถีบบันไดให้แรงๆ เออ very good. เอ
เฮ้
อ
ย ไปแล้วไปแล้ว
เอาฝั่งนี้ตัวนี้เอา
เก่งเก่งไปใหม่ไปใหม่ทางนี้ทางตรงลูกไปใหม่
You get new bicycle,
ไป
superhero bicycle, okay?
ไปใหม่ทีนี้ทางตรง ยาวๆเลย
One foot kick the ground and another foot kick the pedal, okay? Are you ready?
อ่ะน้อง พอด
One foot kick the ground, another foot kick the pedal.
ป๊าป๊าดูขาของหนูก่อนป๊าป๊า เมื่อกี้หนูยังขาไม่ยาวหนูเคยเห็นเท้าแต่หนูขายาวแล้วหนูไม่เคยเห็นขาแล้วดูหนู
You are taller. Short look at Khowhom.
พอด ไป
One foot kick the ground, another foot kick the pedal. One, two, three.
ขายาวแล้วยังไม่กล้า <laughs> ยังไม่กล้าปั่น
มันเริ่มต้นไม่เป็นไง ปั่นได้แต่เริ่มต้นไม่เป็น
บอกเขาเริ่มต้นไง
แต่เขาจะเป็นแล้วมัน
เออนั่นแหละ
เขาไม่มั่นเขากลัวเขาไม่มั่นใจอ่ะ
เด็กขี้กลัวอะไรดีแล้ว
ไปเลย
ไม่ดีเลย
ดีมันกลัว
แล้วแม่ไม่ต้องไปทักเยอะยิ่งทักยิ่งไม่มั่นใจเดี๋ยวชอบทักไอ้ไม่อย่างนั้นนะไม่อย่างนี้เวลาลูกจะทำอะไรเนี่ยผมสังเกตหลายครั้งแล้ว Left foot kick harder one two three
ไปเลยเออ
เอ อ
น้ำพอดต้องเอาขาขวาใส่ไปอีกให้มันถลายไปเออ
อ้าวเป็นเลย
นี่แน่
เดี๋ยวเข้าใจเองก็เป็นเอง
<laughs> เลี้ยวเลี้ยวอย่างเลี้ยวไม่ได้
อ้าวยังเลี้ยวไม่เป็นเลี้ยวไม่เป็นเลี้ยวไม่เป็น
แต่โค้งไม่เป็น
จะไปไหนจะรีบไปไหน
อุ้ยสงสัยเดี๋ยวได้จักรยานเด็กผู้ชายเลยนะ เห็นไอ้คันนั้นอะ800 กว่าบาท <laughs> คันเล็กกันเนี่ย
Again your foot kick the pedal harder โอ
เฮ้
้
ยเก่งแล้วนี่วะ
Turn turn
อ้าวจะรีบไปไหนเนี่ย
เออเบรกเบรกเบรก
Follow
เบรกไม่ดีเหรอ
follow your sister เขายังไม่มั่นใจเนี่ยแม่ชอบทักอย่างเงี้ย
เบรกมันไม่อยู่หรอก็ไปหอมเบรกขาด
มัน จะทักทำไมเบรกมันอยู่
นะ
แต่มันยังไม่ได้เบรกไง
นี่ก็เบรกไม่อยู่
ไม่ต้องทักไปเรื่อยดูอย่างเดียว ถ้าผมเห็นว่ามีท่าเขาไม่เข้าท่าหรือเห็นท่าไม่ดีผมจัดการเอง
ก็หอม ถ้าเวลาเลี้ยวอย่างนี้อย่าเลี้ยวนะลูก
มาน้องเห็นพึ่ง
เออไปน้ำพอดไปใหม่เลยลูกมา
นวลก็หอมอ่ะ ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่มีอะไรเพราะมันอยู่เนี่ยมาเปรียบเทียบทำไม
อ่ะไปเลย
Kick harder เออ pedal ปั่นเลย เริ่มใส่ไปแล้ว
เนี่ยแม่นี่
ไปกินทีสัก 4-5 นาทีพอแล้ว
ก็หอมเบาไปเบาๆลูก
เด็กเกียนถอดรองเท้าด้วยหอม
บอกไม่ถนัดใส่รองเท้าอ่ะ
อะไรอะ
บอกไม่อยากมันไม่ถนัด
ไม่ใช่หรอกเด็กเล็กอะเด็กพวกนี้ชอบถอดรองเท้าเล่น
ไม่ใช่เมื่อกี้บอกอยู่บอกว่าไม่อยากใส่มันปั่นไม่ค่อยดีมั้ง
โดนพื้นตลอด
น้องพอดมา
พอนอนหรือยัง
นอนนะ
Kick harder good boy
หนูเห็นตะขาบ นะคะหนูเห็นตะขาบ
Very good เออเดี๋ยวนั่นเลี้ยวไปละเอ้าลงทำไมเนี่ย
เฮ้ยทำไม <laughs> ลงทำไมไปดูตะขาบ
โอ้ยเด็กเกรียน
ทำไมลงอ่ะ
นพอด
ดูแต่
โอ้
No centipede
ฮะ
เมื่อกี้หนูเห็นตะขาบ ไปฉลามมาบนจักรยานแล้วพ่อ จักรยาน
อ๋อมันเจ๊หอม <coughs> เจ๊หอมมองผิดมั้งลูก
เห็นอยู่เป็นปีแล้วน่ะ
ไม่มีหรอกอ๋อโอ้ย
เนี่ย
ไปขี่จักรยานต่อ
ไปฉลามมาบนจักรยานแล้วเพราะว่าจักรยานมันหล่นน้ำ
<laughs>
มาบนน้องพอดแล้วพ่อน้องพอดตกน้ำไปเอาจักรยาน โอ้ยเป็นหัวแล้วเนี่ย
ลืมหัวแล้วเนี่ย ไม่ต้องหัว
ด้วย
ก็เอาเด็ก กัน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 ลงรถไปดูตะขาบ